คมที่ปราศจากการให้อภัย ย่อมไร้ความสงบสุขนะคะ ช่วงนี้มาชมยอดภาพยนตร์วันอาทิตย์เสนอภาพยนตร์จีนเรื่องเดชคัมภีร์เทวดา จบแล้วชมข่าวเด็ดเจ็ดสี และต่อกันด้วยรายการผิวสวยไร้รอยค่ะ
คุณนาลีได้รับบริจาคเงินจากผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามจำนวนนับร้อยล้านบาท จริงไหมคะ
ผมได้หมดความเชื่อถือในการทำงานของพวกคุณมานานแล้วนะคุณ ของที่มีคุณค่าเนี่ยมันต้องใช้กับคนที่มีคุณค่า
ทำไมคุณโจนัสถึงมาที่เมืองไทยตั้งแต่เก้าขวบ
ผมไม่ได้เลือกแต่ผมดีใจทีหลัง
ตามคุณแม่ มาดีใจทีหลัง
หวังว่าคุณมันยังไม่ดูรายการนะคะสาวหมอลำคือน้อง
อ๋อ
มีไหมปองแต่คุณพี่
พี่บุ๊คคะ
ไงครับ
และอย่างนี้นี่พี่กบเล่นกอล์ฟไหมคะ
ก็ซื้อมาให้เขาอะครับ แล้วก็ให้เขาลองเล่น